ผีเสื้อกลางคืนนะครับทุกคน อืม นี่ครับ หาดูยากนะผมบอกเลย ผีเสื้อกลางคืนครับ เหมือนกับกิ่งไม้เลยนะครับ ดูดู ดูข้างล่าง นะฮะ ถ้าไม่สังเกตถ้าเกิดเกาะอยู่ตามต้นไม้นี่คืองงเลยนะครับว่าตัวอะไร ตัวใหญ่มากครับมาเกาะอยู่หน้าห้องพัก นี่ครับ ยังไม่ตายนะครับ ดูหน้าตาเขา แปลกมาก นี่คือผีเสื้อกลางคืนของ นี่ครับ